สตูดิโอตรงสร้างรายได้ นี่เราประเด็นเขามาเบิ่งนี่ล่ะ รายได้ ไปเบิ่งหม้องใดบุนี่ โอ้มีสินค้าสรุปมาให้อ๋อมีสินค้าสรุปมาให้ นี่ล่ะสตูดิโอประเด็นก็มีจั่งซี้ล่ะ บ่นั่นนะ ไปเบิ่งจั่งใดบุเบิ่งบ่เป็นหยัง เขา เข้าไปที่อัน เข้าไปที่อิหยังอะ มันจะสรุปให้เรา เข้าไปที่อิหยัง อ๋อ เข้าไปที่หม้องใดนะ อืมเข้าไปหม้องนี้ อืม มันสิสรุปให้เราติ สรุปหม้องใดเราบ่เห็นจักบาท บ่ทันได้จักบาทจักเบี้ยเลย บ่ทันมีรายได้มีแต่ยอดคลิกซื่อๆบ่ทันมีรายได้อยู่ อ๋อมันบ่ทันมีรายได้มาอยู่ ยังแปลนไม่ลายอยู่นี่ ของประเด็นยังแปลนไม่ลายอยู่ <laughs> ว่าแต่เฮ็ดยังแปลนไม่ลายอยู่เขาบ่ทันสรุปยอดสรุปแยกให้ประเด็นอยู่ เดือนหัวแต่เฮ็ด ยังแปลนไม่ลายอยู่บ่ทันได้เห็นขีดสีแดงสีเหลืองขึ้นเลย บ่ทันขึ้นอิหยังอยู่ อันเนื่องถ้าบ่มีรายได้แปลว่ายังบ่มีคนซื้อโอติแต่ว่ามีคนคลิกเบิ่งอยู่ อันนี้เขาบอกว่ามีคนคลิกดูผลิตภัณฑ์ การเชื่อมต่ออยู่ เขาบอก กะ บ่อนแปะสินค้าอยู่อั่น อยู่คลิปประเด็นแปะสินค้าอยู่คลิปแล้วเด้ล่ะ ประเด็นแปะสินค้าอยู่คลิปหลายคลิปแล้วไปเบิ่งคลิปประเด็นแหมหลายอยู่ ประเด็นแปะไปหลายอย่างแล้วอยู่สินค้าอยู่คลิปประเด็นน่ะ แปะไปเบิ่งหลายอย่างเนาะ เข้าไปเบิ่งหลายอันแล้ว อืม เออ มีคนเข้าไปคลิกอยู่แต่ว่าบ่มีคนไปซื้อ มีคนคลิกเบิ่งอยู่ มีคนคลิกนั่นแหละ แต่ถ้าคนซื้อ กะได้ค่าคอม อืมมีแต่คนคลิกบ่มีคนซื้อเลย มีคนคลิกเบิ่งสินค้าอยู่ที่ประเด็นลงไป แต่ว่าบ่มีคนนั่นไปซื้อ ก็เลยบ่ทันได้นี่ล่ะ อืม มีคนคลิกเบิ่งอยู่ประเด็นเห็นนั่นมันขีดขึ้นจั่งซี้ให้ประเด็นเบิ่งอยู่ว่าเขาคลิก อืม อืม มีคนคลิกสินค้าอยู่ อัน เห็นเขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับหยัง อันประเด็นก็อ่านตามเขาไปเบิ่งตามคลิปเขาเจ้าบอกเนาะ เพราะว่าประเด็นเอาแมวลงประเด็นก็เอาอาหารอาหารใส่ คันต้นไม้ประเด็นก็ไปหาเอาอั่นปุ๋ยคลิกปุ๋ยไปใส่มัน ต้องแปะสินค้าให้ตรงเกี่ยวกับข้างเคียง อืม กับเนื้อหา อืม คันนั้นเอาเงินลงประเด็นก็ไปคลิกกันซุมซุมเงินนั่นล่ะ <coughs> ไปคลิกซุมเงินล่ะ บางอันก็บ่ตรงอัน บางอันก็ประเด็นการเคยรีวิวอันซุมตู้เย็นซุมอัน อันนั้นอยู่ประเด็นการคลิปมันหลายบางเที่ยประเด็นก็คลิกๆไปซื่อๆก็มี อืม ขอตัวไปนอนก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อมาให้ความรู้ประเด็น นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เด้อ ขอบคุณหลายๆมาให้กำลังใจ